วันนี้จะมาเล่าให้ฟังนะคะว่าทำไมโรงงานถึงไม่สามารถตีราคาผลิตให้ลูกค้าได้เลยในทันที วันนี้กายวรรณ แฟคตอรี่ จะมาเล่าให้ฟังค่ะ
ข้อแรก งานตัดเย็บในมุมมองของโรงงานจะมี detail ตัดเย็บซับซ้อนแล้วก็ละเอียดมากๆเลยนะคะ ลูกค้าอาจจะไม่รู้นะคะ ว่างานตัดเย็บรูปแบบต่างๆ กว่าจะได้งานสักชิ้นเนี่ย บางครั้งเราใช้เครื่องจักร สามถึงห้า ประเภทเลยนะคะ อย่างเช่น เสื้อกระโปรงเชิ้ตเดรส ทุกอย่างอาจจะตัดเย็บบางส่วนเหมือนกันนะคะ แต่ว่าพอลงรายละเอียดที่เป็น character ของชุดหรือ identity ของแบรนด์นั้น มันก็จะมี detail ตัดเย็บที่เพิ่มเติมมากขึ้นค่ะ และข้อสองนะคะ ด้วยเหตุผลนี้โรงงานจึงไม่สามารถจะดูรูปอย่างเดียวได้นะคะ จะต้องลองขึ้นงานตัวอย่างค่ะ เพราะว่าทางเราจะได้รู้ว่าผ้าที่ลูกค้าจะใช้เนี่ยมีความหนาความบางแค่ไหน และโรงงานเนี่ยต้องใช้เข็มเบอร์อะไร หรือว่าผ้ามีการหดตัวเมื่อถูกรีดด้วยความร้อนมากแค่ไหน ซึ่งอันนี้สำคัญมากๆเลยนะคะ ดังนั้นสิ่งที่จะทำให้ลูกค้าทราบราคางานผลิตนะคะ โดยทั่วไปแล้วเนี่ยก็คือการขึ้นแบบตัวอย่างค่ะ แล้วลูกค้าทราบไหมคะว่า ข้อดีของการขึ้นตัวอย่างก็คือ เราสามารถปรับแก้แบบหรือว่าเปลี่ยนเนื้อผ้าได้ก่อนลงมือผลิตจริงนะคะ แล้วหน้าที่ของโรงงานเนี่ยก็ต้องมืออาชีพมากพอที่จะเลือกอุปกรณ์ให้เหมาะสมกับการตัดเย็บ เพื่อให้งานออกมาสวยงาม ตรงแบบ แล้วก็ตรงใจลูกค้ามากที่สุดค่ะ
หากลูกค้าท่านไหนสนใจงานผลิตแต่ว่าไม่แน่ใจหรือว่ากลัวงบไม่พอไม่เป็นไรนะคะ สามารถเข้ามาคุยปรึกษางานผลิตกับเราได้ค่ะ เรายินดีให้บริการลูกค้าทุกท่านเลยค่ะ